ตัดสั้นทั้งทีจะเอาคมเข้มดุดันแบบ warrior cut หรือจะเอาหล่อใสสไตล์ปลาดิบเหมือน spiky ญี่ปุ่น warrior cut มีที่มาจากหนังเรื่อง Fight Club นำแสดงโดย Brad Pitt หนังภาพยนตร์อเมริกันที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มีความตั้งๆแหลมๆด้านบนเซตแบบไร้ทิศทางกรอบด้านบนดูเหลี่ยมบวกกับด้านข้างไม่ได้เซตให้ดูชี้ฟู ด้านข้างกับด้านหลังจะไถสั้นนะครับหรือ fade ก็ได้ ส่วนด้านบนจะปล่อยยาวเซตให้ดูพุ่งๆ แข็งแต่ก็มี texture ชัดในเวลาเดียวกันเซตด้วย clay ด้านๆแห้งๆ ตั้งชี้ออกหรือเสยไปด้านหลังทำให้ดูคมเข้มดุดันเหมือนนักรบมากขึ้น feeling จะเป็นเท่แข็งแรงดู masculine เหมือนตัวละครในเกมหรือว่าหนังแอคชั่น ส่วน spiky จะเป็นลักษณะที่ผมดูสั้นเท่ากันทั้งหัวแต่ไม่สั้นจนเกินไป ถ้า fade ก็จะมีการแบ่งผมให้ต่ำลงมาทำให้ดูเซตด้านข้างได้ ลักษณะในการเซตตามชื่อ spiky คือเซตให้ดูชี้แหลม ดูเบากว่า warrior cut ดูชี้กระจายรอบหัวดูมี movement มี volume ลุคด้านๆให้ใช้ clay set แต่ถ้าชอบให้ texture ดูชัดยิ่งขึ้นไปอีก สามารถใช้เป็น pomade gel หรือจะผสม pomade gel กับ clay แล้วเซตร่วมกันก็ได้ ส่วน feel ของทรงจะมีความสดใสดูเด็ก และมีความแฟชั่นมากกว่าดุดันแบบ warrior cut ทั้งสองทรงเหมาะสำหรับคนผมตรงชี้ฟูตั้ง หรือแม้แต่คนผมหยักศกนิดหน่อย ส่วนใครไม่ชอบเซตแต่ไม่อยากให้ผมลีบแบนไม่ต้องมองไปไหนไกลนะครับ ลองใช้แชมพูตัวนี้ดูจะมีไมโครไฟเบอร์ไปจับกับเส้นผมนะครับทำให้โคนผมแข็งแรงตั้งขึ้นทำให้ผมไม่ฟีบลีบแบนและสูตรสีฟ้าเพิ่มความเย็นให้กับหนังศีรษะสำหรับคนชอบออกกำลังกาย